สวัสดีค่ะเดี๋ยวพี่อ้อยจะมาทำ ยำมะม่วงนะคะยำมะม่วงหรือ ถ้าถ้าเป็นที่เขาหาบขายเขาก็จะบอกว่าตำเนาะแต่ของพี่อ้อยเป็นยำนะคะ ยำมะม่วงพี่อ้อยจะใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ มะม่วงนี้เปรี้ยวเนาะต้องใส่น้ำตาลปี๊บมากหน่อย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวไม่ต้องเยอะเนาะ อันนี้เป็นซุปผงเห็ดหอมนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ พริกขี้หนูป่นค่ะ เยอะหน่อยเพราะว่าพี่อ้อยชอบเผ็ด พี่อ้อยคนให้เข้ากันก่อนเนาะ น้ำตาลเขาแข็งเพราะว่าอากาศเย็นนะคะแล้วอีกอย่างนึงพี่อ้อยได้มาแล้วก็ใส่ตู้เย็นเนาะที่ตอนนั้นอ่าได้มาจากอัมพวานะคะน้องนก ซื้อไว้ให้ วันนี้เป็นของน้องนกซะ อ่าน่าจะเป็นของน้องนกสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ทำวันนี้เนาะ ก็มะม่วงเบาก็น้องนกส่งมาให้นะคะน้ำตาลก็มาจากของน้องนกนะ เดี๋ยวมะพร้าวที่พี่อ้อยจะใส่ก็เป็นของน้องนกเหมือนกันนะคะที่มาจากอัมพวาเนาะ พี่อ้อยต้องใช้กระมังใบใหญ่นะเพราะจับมือพี่อ้อยจับไม่ถนัดนะ ก็จะเคล้าเครื่องให้เข้ากันนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำทานเองนะคะ มะม่วงเบาก็มาผ่าครึ่งเนาะซอยทั้งเปลือก นี้จะออก หวาน แล้วก็จะมีเค็มนิดๆนะคะ เดี๋ยวจะใส่ มะม่วงนะคะ มะม่วงที่พี่อ้อยซอยไว้เนาะ เพราะว่ามา อ่าต้องรีบทานให้หมดนะคะเพราะว่าทิ้งไว้หลายๆวันเขาจะ เขาจะไม่อร่อย เขาจะสุกเนาะเขาจะสุกไวแล้วมะม่วงเบาถ้าสุกแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ จะเห็นว่าพี่อ้อยเอามาทำแบบหลายคลิปมาก เพราะเนื่องด้วยเขากลัวไม่อร่อยเนาะ เขาให้เข้ากันเลยนะคะ ให้ตัวนี้เข้ากันก่อน กระเด็นกระเด็นกระเด็น <laughs> จะเห็นว่ามีทั้งเปลือกเลยนะคะ พี่อ้อยซอยทั้งเปลือกเลย เพราะว่าเขาจะหอม ถ้าเราปอกเปลือกออกเขาจะไม่หอมนะคะ นอกจากว่าเราจะเอาไปดองหรือว่าจะเอาไปทำแช่อิ่มเนาะ อันนี้เป็นมะพร้าวขูดที่น้องนกขูดมาให้พี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยใส่ช่องฟิตเอาไว้ ชอบนะคะว่าถ้าเวลาเราทำพวกยำเนี่ยใส่มะพร้าวขูดจะอร่อยมาก ยำแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นตาม ที่เขาหามาขายเนาะ เขาก็จะใส่ครกแล้วก็ไปย้ำๆในครกแต่เราไม่นะคะ จะทำแบบนี้เลย ยำแบบแห้งๆ เสร็จแล้ว ง่ายๆนะคะ ยำง่ายๆ จะเสียเวลาตอน อ่า ซอยมะม่วงเนาะ ซอยมะม่วงแล้วก็ตอน อ่า คั่วมะพร้าวหน่อย เดี๋ยวพี่อ้อยจะโรยเม็ดมะม่วงนะคะ บางคนก็จะไปใส่เป็นถั่วคั่วก็ได้เนาะ ถั่วคั่วหรือถั่วทอดก็ได้ ของพี่อ้อยจะใส่เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ที่ทอดเอาไว้เนาะ ทานด้วยกันอย่างนี้อร่อยนะคะ มันๆกรอบๆนะคะ มันๆเปรี้ยวๆหวานๆ จะหวานนิดนิดหน่อย แล้วก็มีเปรี้ยวเนาะ เสร็จแล้ว ยำมะม่วง ง่ายๆนะคะ ยำง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนาะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน ยำมะม่วงเบานะคะ ยำมะม่วงเบานะคะ จะมีหอมเนาะ มีหอม มีน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว อันนี้พี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวคั่วเนาะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นเนี่ยถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ใส่น้อยก็ได้นะคะ พี่อ้อยเป็นคนทานเผ็ดเนาะ พี่อ้อยก็ใส่ไปสองช้อนนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะ หรือว่าจะถามว่าเออมะม่วงเบาเนี่ยพี่อ้อยซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะแนะนำให้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ